ด้วยความที่เล่นกันนะเนาะทุกคนร้องเล่นกันมันมันจนลืมเวลาว่ามันจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย น้องเขาจะรู้เพราะว่ามันมีสคริปต์แต่ไอพี่ๆที่ดูเนี่ยเอ้าจบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย คือจนให้น้องร้องเพลงใหม่เอ้เพลงพลังวิเศษเนี่ย คือมันหมดสคริปต์แล้วแต่เขาร้องขอให้ร้องเพิ่ม น้องเขาก็ร้องเล่นกันตั้งนาฬิกาไปตั้งอะไรไปก็ว่ากันไป <laughs> เออเอ็นดูนาฬิกาคู่ หรือเปล่า อืม เนอะ เขาน่ารักนี่แหละคือความเป็นธรรมชาติของนุ๊กปายความที่เล่นกันอะไรกันกูอยากทำอะไรกูก็ทำอะไรอย่างเงี้ยความเป็นธรรมชาติของเขาคือแบบมันคือตัวตนของเขาอะ ไม่ต้องเฟกไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละพี่ๆชอบแบบนี้แหละน้องเอ้ย <laughs> เอ็นดูเอ็นดูไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดีไม่รู้จะเอ็นดูพี่พี่นั่งเหวอเอ้าจบแล้วเหรอ ใดๆแล้วช่างภาพก็ตกเวที เออ นึกว่าคิวตก <laughs> เอ็นดู ใส่ใจกันดีนะจะบอกให้อืม น่ารักอ่ะทุกคนเขาน่ารักกันมากสองแสบ เขาน่ารักกันจริงๆไม่รู้จะพูดยังไง
ขอบคุณพลังรักขอบคุณพลังดวงใจทุกคน นี่ก็เป็นงานที่ใกล้จะสิ้นปีแล้ว อีกปีหนึ่งที่พวกเราอยู่ด้วยกันมานะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับ อย่างที่เคยพูดไปพวกเราไม่ได้มีความเก่งอะไรมากมายในตัว พวกเราไม่ได้มี มีสิ่งที่พิเศษพิโส อะไรมากมายนะฮะก็ โอ้ยโอ้ย ไอคิว เมาตี กูก็รักที่เศร้าเลยบางหัน เศร้ากว่าอีก ไปมึงเบาโลดมันมึงเบาโลด
เออ ยิงอะไร ไม่ได้ยิงมันกอดไว้อย่างนี้มันก็เตะ อันนี้ก็
มึงอยากให้กูลองเพลงกูลองได้เบิร์ด โอ๊ย
ว่าแล้ว เขาเห็นเป็นจังซี่ละ
ทุกคนอยากฟังเพลงอะไรครับ หยุด ปวดเหตุเหลือเกิน ใครเรียกวะเนี่ย ใคร เอ้า โอ้ เสียงทำไมอยู่ตรงนั้น เออ ลองลองหน่อยอลิสอลิสเลยเอาไปลองลองหน่อยลองหน่อยชนะภาพเออเพลงนี้แหละ
แม่ห้างอะไรมีคีย์บอร์ดตัวเดียวเนี่ย
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงดูลูกอยู่ทางหลัง แม่มีบุญคุณยิ่งนัก เป็นที่พัก เป็นที่พิงให้ลูกเรา แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง เป็นคน โอ้ห่วงหลัง
แต่หลังเมื่อยังนอนเป
มายังนอนเป
แม่ เราเฝ้าโอไหล กล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ยอมหันเห ไป ทางใด
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่จะคอยห่วงห่วงใยลูกอยู่ทางหลัง เพราะแม่คือคนที่สำคัญต่อชีวิต เป็นคนพิชิตโลกของเราเป็นคนดื่มเหล้า เป็นคนเอาเหล้าไปทิ้งที่อื่น
ตบมือดัง
แม่นี้ <laughs> เนี่ยผมผมบอกแล้วว่าตรงๆตรงๆเลยนะทุกคนไม่ได้ชอบพวกเราร้องเพลงแบบ เป๊ะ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 ทุกคนชอบอย่างนี้แหละ มันมันก็เหมือนกับคนโรคจิตนะบางครั้งใช่ไหมบางครั้งอ่ะ เออมัน เออกูชอบแบบนี้อะไรเงี้ย
อร่อย
อาจารย์นภาอาจารย์นภาอาจารย์นภา เปิดก่อนนะ
จำไม่ได้แล้วมันร้องยังไงวะ
ช่วยกูแล้วนะ แค่ทันเท่าเนื้อ มึงหยวนหน่อยมึง
แค่เธอเท่านั้น
เออ